อารมณ์ที่3ก็คืออารมณ์อุทธัจจะกุกุจจะคือความฟุ้งซ่าน ถามว่าฟุ้งซ่านอะไรบ้าง มันก็ฟุ้งซ่านไม่กี่อย่าง ฟุ้งซ่านในอดีต คิดเรื่องราวในอดีตอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ หรือฟุ้งซ่านในอนาคต พรุ่งนี้จะเป็นยังไง อนาคตจะเป็นยังไง จะมาวัดได้ไหม นั่งสมาธิดีไหม พรุ่งนี้จะเดินจงกรมได้ไหม เดี๋ยวฉันจะทำอันโน้น เดี๋ยวฉันจะทำนี้ แต่เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นสักอย่าง หรือแม้กระทั่งฟุ้งซ่านในปัจจุบันขณะนี่แหละ ตอนที่เรานั่งอยู่นี่แหละ ฟุ้งกับร่างกายตัวเอง ฟุ้งกับความคิด ฟุ้งกับความรู้สึก ฟุ้งกับความจำได้หมายรู้ เนี่ยมันก็ดึงเราไปดึงกันมาอย่างเงี้ย นี่คืออุทธัจจะกุกุจจะที่มันฟุ้งซ่านและรำคาญใจนะ ไอ้ฟุ้งซ่านธรรมดาเช่นมันร้อนๆหนาวๆมันฟุ้งไปเนี่ย มันไม่ได้รำคาญใจ มันไม่สร้างเรื่องเนี่ย เรื่องของมันอย่าไปยุ่ง แต่ถ้าสมมติว่ามันร้อนแล้วมันต้องพยายามทำให้ไม่ร้อนเนี่ย อันนี้เสีย สร้างทุกข์แล้ว อันนี้ต้อง ดูมันให้ชัด มันคือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ตัวถัดมาคือถีนมิทธะ คือความเผลอ มันไม่ใช่ความง่วงเหงาหาวนอนธรรมดา มันคือความเผลอ เผลอในสิ่งที่เผลอจากความดี ความหมายคือเผลอในการที่เราหลงลืมความดีของเรา เช่นหลงลืมในการให้ทาน รักษาศีล เจริญสมาธิ หรือแม้กระทั่งหลงลืมในความเป็นจริง หรือสัจธรรมความเป็นจริง เช่นหลงลืมในความตาย ที่มันจะต้องเกิดกับพวกเราเสมอ ท่านเรียกว่ามันคือการหลงลืมในความดีที่จะเกิดขึ้น อันนี้ให้สังเกตตัวเองนะ มันไม่ใช่แค่ว่าโอ้ ง่วงง่วงเฉยๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่ นั่งนั่งไปเผลอๆลืมๆเบลอๆงงๆเนี่ยก็คือถีนมิทธะทั้งหมด ดังนั้นไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเราจะตีความแค่มันง่วงเหงาหาวนอนหดหู่แค่เนี้ย มันน้อยเกินไป มันจะสังเกตตัวเองยาก เพราะว่าอารมณ์พวกนี้มันกินทั้งหมด สุดท้ายคือวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย เยอะไหม เยอะ นั่งไปสงสัย เอ๊ะ มันจะเป็นไงต่อวะ เอ๊ะ มันจะนั่นเนี่ยเป็นสงสัยทั้งหมดเลย สวดมนต์ไป เอ๊ะไหม เอ๊ะ เอ๊ะ ตัวเองอีก เนี่ย พวกนี้มันลังเลสงสัยตลอดเวลา ถามว่าไอ้5ตัวเนี้ย มันกินใจเราตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้าทุกคนมองภาพ เนาะ มันนั่งอยู่อย่างเงี้ย ขนาดนั่งอยู่เนี่ย มันก็ยังกินใจเรานะ เอาจริงๆแล้วอะ เดี๋ยวมันก็พาเราไปดูต่างๆที่ต่างๆเนาะ